โอ้โหจอยจอยไม่ดูแฟนเลยครับจอยเออะชาบเออะชาบแล้วปูนทำไมไม่ยกอะครับเพื่อนโอ้โห ไม่เฟี้ยวเลยเพื่อนทำงาน เฮ้ย เจอโจทย์ทุบอย่างนี้จะวัดเหรอ
ผมไม่วัดหรอกไม่สังฆทาน
ไอ้มาถึงก็ตลกเลยอ่ะ
เมื่อวานนายเรียกเราสิบบาทเข้าซอยอ่ะนายบอกจะโอนให้ไม่เห็นมีเลย
โอนไปแล้วไง
ไม่มีไง
ไม่มีงั้นนี่เขียนเช็คให้
คนบ้านอะไรเขียนเช็คสิบบาทเองคนประเภทไหนเนี่ย
โอ้ยประเภทนี้แหละงั้นขอเช็คเลยแล้วกัน
ได้
นี่จบวิชาอะไรมาเนี่ย
อ๋อสอนน
สร้างเสริมลักษณะนิสัย
เปล่าสอนรักหน่อย
เอ้ย
เหงาจุง
ยังอยู่มาเหงาอะไรแล้วตัวพระรามห้าไปไหนอ่ะ
อืมปล่อยผ่านได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่
นายวิชาอะไร
สวชนี่
อ๋อสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
เสี่ยงเป็นเชื้อไอ้ แล้วนายอ่ะ
อ๋อของเราอ่ะกพอ
กพอนี่กุ้งพันอ้อย
เปล่าเออไม่ใช่ดิมันแต่จะจดไว้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ้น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 เดี๋ยวแม่ตีอะไร
สรุปนายจะกุ้งพันอ้อยใช่ไหม
ใช่
งั้นแหนมเนืองชุดเล็กไปเลยละกัน
เหิวเนี่ย
เฮ้ยนายเก๋าปะเนี่ย
ไม่เก๋าหรอกเราก็พงเนี่ย อะไรก็จบเนาะเรื่องอะไรเยอะแยะ
ขายของไง
อ๋อมาดิได้ดิพอกูหยิบแล้วปุ๊บมึงต้องถามกู
นี่อะไรเพื่อน
อ๋อน้ำมันมวยปุ๊บแล้วก็อ่านไอ้กล้องไงปั๊บไอ้กล้องเข้า อ่าตรงยังตรงยัง
มันดีไงเพื่อน
น้ำมันมวยใช้สำหรับบรรเทาอาการปวดตึงลึกร้าว ใช้ได้สำหรับก่อนและหลังป้องกันอาการบาดเจ็บจากการทำงานหนักหรือออกกำลังกาย ถูกแล้วใช่ไหมนี่เข้าอินเสิร์ตเลยเพื่อนไวๆ
จบปัญหากล้ามเนื้อที่ใช้งานหนักนานต่อเนื่องออกฤทธิ์เร็วไม่เหนอะหนะและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ชโลมน้ำก่อนใช้และนวดไปด้วยเพื่อให้ยาดูดซึมได้เร็วหาซื้อได้แล้วที่ร้านยาและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada
เฮ้ยเพื่อนแล้วคนที่กล้ามไม่ใหญ่อย่างพวกเราอ่ะใช้ได้เปล่าอ่ะ
โอ้โหไหนกล้ามใหญ่เขาดูเด้ยังไงใหญ่
โอ้โหนี่ใส่เสื้อกล้ามเดินไปตลาดสาวกรี๊ดเลย
กีเพราะกล้ามใหญ่
แขนรีบ
เฮ้ยไปไหนแล้ว
เอาสรุปน้ำมันมวยนี่มันยังไงเพื่อน
น้ำมันมวยถึงไม่ใช่นักมวยก็ใช้ได้
โอ้โหแล้วถือตั้งนานไม่ดูเลยนี่
ให้พี่เก๋ถือให้ดูถือไง
นี่ไงยากอีกยากอีก หาเรื่องตบกูแหละพวกมึง
อย่างนี้ถือดี
เออจบยังมึงถือเป็นป่ะเนี่ยเอามึงถือดิ เออก็แค่นี้ไอ้เอา
ๆโอ้นี่ก็
ทำไมไม่ตบอ่ะทำไมไม่ตบอ่ะโอ้โหตบซะเบา ตบเมื่อกี้กูหัวสั่นเลยแม่มันเป็นหัวหน้าแล้วเป็นไรตบไม่ได้ฮะ
หัวหน้าที่หัวพ่อผมครับ
ไปแล้ว
ลำพาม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 